มาดู ETF ล่าสุดวันนี้หน่อยนะครับ ถ้ายังไม่รวม BlackRock ไปแล้ว 3,225 เมื่อวานนะ เมื่อวานก็ยังไม่ได้อ่าน BlackRock แต่ BlackRock มา 4,504 แล้วปิดงามๆ 6,900 ชิปเปงละ ปิดอย่างนี้นะฮะ มันถึงขึ้นมาจ่อจ่อ all time high แบบนี้ไงนะฮะ แล้วถ้า BlackRock วันนี้ซัดอีก 5,000 หรือ 4-5,000 มันก็จะปิดอีก 6,000 7,000 อีกนะ น่าสนใจนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำ high ได้จริง ๆ หรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูแล้วกัน แต่ว่าผมดูจากกระแสเนี่ยยังไม่ตกเลย ยังไม่ตกเลย BlackRock นี่ซัด 4,000 4,000 4,000 มาหลายวันแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย Bitcoin มีสิทธิ์ทำ all time high ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งเลยนะ แล้วก็อาจจะทำแต่อาจจะไม่ได้พุ่งไปไหนไปไกลมาก แต่ว่าทำประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมเชื่ออย่างนี้ ผมเชื่อว่านักลงทุนสถาบันอีกหลาย ๆ สถาบัน รออย่างเดียว รอว่าใครคือประธานาธิบดี ก่อนจะเข้า Bitcoin ETF เนี่ย คือทุกอย่างมันพร้อมละ BlackRock มีละกลตผ่านละ ทุกอย่างพร้อมซื้อละ เงินก็มี ใครกันแน่ที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ พอมันเฉลยแล้วมันชัด เออกล้าเข้า เออนะมันน่าจะเป็นภาพแบบนั้น หรือไม่กล้าเข้าอะไรเงี้ย ภาพน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีนะครับ หลังจากที่รู้ชื่อประธานาธิบดีคนต่อไปเนี่ย ผมว่าหนึ่งในสินทรัพย์ที่น่าจับตามองก็คือ Bitcoin นี่แหละนะ ทองคำก็เช่นเดียวกันนะทำเล่นทองคำนี้ก็เช่นเดียวกัน